สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กัดเองค่ะ แล้วก็พี่ฟิล์มแล้วก็พ่อนะคะทุกคน
สวัสดีครับผม
วันนี้นะคะ เราจะมาเล่น Roblox กันนะคะทุกคน เย้
เย
วันนี้นะคะทุกคนเรานะคะจะมาเล่น
้
Roblox ด่านหอคอยห้องน้ำกันค่ะ
โอ้โห
โอ้ย
ซึ่งหอคอยนี้นะคะ ทุกคนจะเป็นธีมแบบห้องน้ำค่ะทุกคน
โอเค
รอ
ใช่ค่ะนี่นะคะผมก็จะให้มองข้างบนก่อนนะนี่
โอ้
คือวันนี้เราจะมาแข่งกันนะคะพี่ฟิล์ม
เหมือนไม่ได้เห็นทิชชู่เลยนะเนี่ย
โอ้โห
โอ้ทิชชู่นะคะ แล้วก็มีนี่แผงทิชชู่ด้วยนะคะ ทุกคนคือพี่ฟิล์มคะ
โอ้โหมาไม่รอบ
ว่าสับ
เดี๋ยวก่อนที่เราจะกระโดดกันเนี่ยก่อนที่เราจะกระโดดแข่งกันเนี่ยเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปทัวร์กันก่อนดีกว่าว่าในนี้มีอะไรบ้างนะ
ข้าง
โอ้
คะ
ล่างเนี่ยเหรอ
โหนี่เขาจะล่างนี้นะ
ใช่นี่ตรงนี้ก่อนเลยค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นห้องน้ำยักษ์ค่ะ
คือ
โห
โหโหนี่โอ้โห
ฉันจะล้างมือยังไงล่ะเนี่ยโอ้โห
นี่ไงล้างนี้ไง
อุ้ยโอ้โห
เขามีมือ
ถ้าเกิดเป็นชีวิตจริงก็คงนั่งในส้วมไปแล้วอ่ะ
โอ้โหจมไปแล้วพี่พีอย่างเงี้ย
ไม่ได้นั่งบนฝา
ไปพูดกันว่ากันว่ายน้ำกันได้เลยนะ
ไม่ เฮ้ยทำไมที่ล้างมือสูงยังอ่ะ
นี่ไงโอ้โหกระดาษทิชชู่นี่คือยักษ์มากเลยนะคะทุกคน
โอ้ยเช็ดมือหน่อยเช็ด
อืม
นี่ไงพี่บีมพ่อดูนี่พ่อดูนี่
มือแล้ว
เอา แอบดูเพื่อนอาบน้ำเหมือนห้องน้ำเหรอ
เช็ดมือก่อนเช็ดมือเช็ดมือเช็ดมือ
เช็ดมือเช็ดมือโอ้ย้
เฮ้ยโอ
เช็ดมือเช็ดมือเช็ดมือโอเค
โอเคไป
โอเคค่ะทุกคนแล้วห้องนี้เป็นอันนี้ไม่น่าเป็นอันนี้
อ่ะ ห้องอะไรครับเนี่ย
โอ้
โอ้โอ้อ่านไม่
โอ้
มี
ออกเลยโอ้
อ่านไม่ออกนะคะ
แต่ภาษา
โ
ทุกคน
เกาหลีอ่าน
ห
คือด่านนี้เหมือนคนเกาหลีเขาสร้างนะคะพ่อนั่นแหละและตรงนี้นะคะทุกคนจะเป็นสปริงกระโดดสูงกับสปริงวิ่งเร็วค่ะทุกคนซึ่ง
ไม่ออก
เอาไหนดี
อ๋อ
สปริงโฟกัสว่าจะเป็นกระโดดสูงดีกว่าเหมือนแบบว่าเขาจะให้เราทดลองแบบว่ากระโดดกันไงพี่พีแบบเราจะกระโดดเซียนแค่ไหน
ถ้าพวกนายอยากได้สปริงพวกนายก็มาโดดเอาไปดิ
เอ้า
ถอยหลังได้เฉยพี่พิม
ถอยหลังกระโดดมา เอ้า
อ๋อ เป็นทางหลอกสินะ
นั่นน่ะสิพี่พิม
แล้วเราก็ เย้โห
แล้วเราจะไปเอายังไงอ่ะ
นี่ต้องส่งอันค่ะว่า
อ๋อแล้วแค่เราเหยียบตรงนี้เราก็ได้โอ้ยโอ้
เฮ้ย โอ้
แจกเพื่อนได้ไหมเนี่ย
ไปไงอ่ะต้องถอยหลังเหรอโอเค
โอ้ มาตอนนี้ก็ได้สปริงมาแล้วนะคะทุกคนจากนั้นเราก็จะกระโดดแล้วเราก็จะไปเริ่มแข่งกันเลยดีกว่าค่ะ
ตอนนี้พวกเราได้สปริงกันมาครบทุกคนแล
โหพ่อดู
้ว พร้อมที่จะโกกันแล้วหรือยัง
เฮ้
เอาแล้วพี่พิมโฟกัสเริ่มแล้วนี่
ยังไม่เริ่มไปพี่พิมเดี๋ยวเราไปเริ่มตรงจุด save อันแรกที่เรามากันเลยดีกว่าค่ะ
โอเค
นี่ขนาดแค่เราไปเอาสปริงนี่ก็หมดเวลาแล้วนะพี่พิม
มาพี่บีมพร้อมหรือยังจ๊ะ
นั่นสิ 6 นาทีเลยนะพร้อมแล้วเราจะแข่งกันใช่ไหมแข่งกันดีกว่ามา
กัน
มา
มาพร้อม
ไป
อ่ะฮะเอาไป
ไปแล้วไปแล้วเริ่มแล้วครับผม
<laughs>
พูดขนาดนี้ไปเถอะ
สติต้องมานะครับตอนนี้โอ้โห สายรัดต้องให้เฮียฟิล์มเฮียฟิล์มนี่รัดได้
อุ้ย
ทำไมอ่ะ
อุ้ย
โอ้ยพี่ฟิล์มล่วงไปแล้วครับโอ้โห
โอ้ยโอ้ ย
แต่ไม่ต้องกลัวเขารัดคืนนะฮะ นี่
ตาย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 
ตอนนี้เฮียฟิล์มไปถึงไหนครับเนี่ย ขึ้นไม่ได้นะโอ้โห
อุ้ย
เฮ้ยได้ อย่างเฟี้ยวพี่ฟิล์ม
เฮ้ยอะไรเนี่ย เอ๋เป็นไงพี่บ่าว
อุ้ยโฟกัสได้เฉย
อุ้ยก้อนอะไรเนี่ย
โอ้ตอนนี้มากันแบบว่าเกือบครึ่งทางแล้วเนี่ยมาแบบปุ๊ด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 เลยนะ
อุ้ยอย่าทำโฟกัสเลยนะคะ
เพื่อนๆก็เสียเวลาเอาสปริงกันสักหน่อยนะเขาจะแบบว่าไปเร็วมากเลยนะโอ้โห
ถึงจะเสียเวลาเอาสปริงแต่พอกระโดดจริงโอ้โหสุดยอดโอ้โห
เลือดลดไปแล้วครับโฟกัสโอ้ยโอ้ยโอ้ยเกินครึ่งหลอดไปแล้วครับ
โอ้ ย
เฮ้ยเอาไปแล้วครับเฮียปีบดับไปแล้วครับตอนนี้สมาธิโฟกัสหลุดกระเจิงวันนี้ที่ฟอกโอ้ไปแล้วครับตอนนี้ ไม่สนใจครับไม่ตอบอะไรทั้งนั้นไปแล้ว ตัวอาจแตกได้นะครับโอ้ตอนนี้พลังหลอดเลือดเหลือน้อยมากเลยนะครับเนี่ย ตอนนี้เฮียฟรีไปถึงไหนแล้วหนูไปไกลแล้วตอนนี้เอา เฉียงกันอยู่ข้างบน เรียบร้อย
ไม่เป็นไรมันต้องมีจังหวะ
ตอนนี้มันก็กลับมาเริ่มใหม่นะ
ไม่เป็นไรโฟกัส reset ใหม่ไปเลยค่ะ ไม่เป็นไรไม่ไงโฟกัสแบบชนะเกมอื่นเยอะแล้วไงนะ
เชี่ยนาย
อ๋อ
อ้าว
เรียบร้อย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวโฟกัสจะให้พี่พิมนำไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวพี่พิมตกปุ๊บโฟกัสมาปุ๊บโฟกัสลุยเลยอ่ะ
ใช่เหรอมันการันตีไม่ตกแล้วอ่ะ
ฮะ
มันการันตีไม่ตกแล้วนะ
ตกต้องตกยังไงก็ต้องตกมันต้องไป
ตอนนี้นะครับโอ้ไปบีบนำริ้วไปนะครับ โฟกัสกลับมาสปริงนะครับเผลอ reset ไปแล้วเมื่อกี้
อ่ะก็เอาสปริงเหรอ เอารอกันเอาสปริงอ่ะ
เนี่ยพี่บีม ตอนนี้พี่ฟิล์มรอโฟกัสเอาสปริงนะครับนี่เจออีกที
โอ้ my god เอาพี่พิมพี่พิมอยู่ไหนอะ
อยู่ข้างบนอ่ะ
มา
พี่ฟิล์มรอ
งั้นโฟกัสว่าโฟกัสรัดอย่างเงี้ยเลยแล้วกันนี่พี่พิมดู
โอเค
พี่พิม
มันจะรอมันจะต่อให้กันหน่อยละกัน
โอ้ต่อให้เหรอ
เมื่อกี้พ่อเห็นพี่ฟิล์มกระโดดเข้าตรงนี้ได้นะ ตรงไหนไม่รู้ นี่
มันจะนับ10หลับตานะ10 9
พี่ฟิล์มต่อให้10 วิ
8 7
จะถึงไหมเนี่ย
6
โอ้ย
5
โฟกัส
4
ได้เปล่า
3
เนี่ยถือมาไกลแล้วนะเนี่ย
2
เอาไปเถอะพี่พิม
1มา
ตอนนี้เกมก็เริ่มต้นเหมือนเดิมแล้วพี่ฟิล์มนำไปแล้วตอนนี้
แล้ว
ตอนนี้ภาวนาอยากให้พี่ฟิล์มตกลงมาทายาหม่อง20 กล่องก็ไปหายนะครับ
ไปหาหมอหมอก็ไม่อยู่นะคะ
เพราะดังนั้น โอ้ ไปหาปุกปุกไปเที่ยวโอเค ตอนนี้พี่ฟิล์ม ไม่พลาดนะแต่ก็มีอุ้ยอ้ายกันอยู่นะตอนนี้
โซโรโรโซโร
ทุกคนนิ่งเงียบนะครับตรงนี้เป็นจังหวะที่โฟกัสล่วงไปคราวที่แล้วนะครับนี่ รู้สึกจะเจออะไรนะ
อุ้ยอุ้ย อุ้ยมาผิดด้านมาผิดด้านมาผิดด้าน
มาเป็นด้านอ๋อ
อุ้ย
มองไม่เห็นเลยโฟกัส
ใช่ปะ
นี่มาอีกเขาเรียกว่าอะไรอีกด่านแล้วใช่ไหมแมปนะ
อันนี้เป็นชั้นบนค่ะ
เป็นชั้นโอเค
เฮ้ยชั้นเดียวกันแล้วเหรอ
คือเขาไม่ save ให้นะแต่เขาจะมีขั้นให้นะเนี่ยกั้นไว้อยู่
โอ้ย
ตอนนี้พี่พิมบอกว่าเฮ้ยมาถึงชั้นเดียวกันแล้วหรือ
นั่นสิ
เฮ้ยสีเดียวกับพี่ฟิล์มแล้วเมื่อกี้ เอาแล้วอ่างล้างหน้าแล้วนี้ พี่ฟิล์มถึงอะไรน้ำเงินน้ำเงินนะครับตอนนี้โอ้โหนิ่งเงียบกันเลย อุ้ยมุจิ กัดแวะจิ้มก่อน
อะไรดิ
กัดไม่สนใจนะครับโอ้โหสมาธิมาพี่ฟิล์ม น้องกะเอาชนะเลยเนี่ย
แปลกๆแล้วแปลกๆแล้ว
อย่าเผลอพลาดนะพี่ฟิล์มมาถึงน้ำเงินขาวแล้วนี่ ผมก็จะเชียร์ใครนะพิมพ์เลยครับเชียร์ใครโฟกัสกับพี่ฟิล์ม เชียร์ใครเชียร์ใคร โอ้
ไปดีกว่าเดี๋ยวแพ้
เห็นเงาพี่ฟิล์มนิดนึงแล้ว โฟกัส เพื่อนๆก็ต่างคนต่างเชียร์นะเชียร์กันแบบโอ้โห เฮ้ย
ยังไงอ๋อ
ตอนนี้สมาธิ โฟกัสตะเลิดนะครับเจอพ่อทักไปลวกเลย
หมอ
พอไม่รู้มันเป็นฟองน้ำมันโดดได้ด้วยเหรอ
ไม่งั้นไปกินโฟกัสอาจจะ
ฟองอากาศ
ทุกคนคะไว้ขอโทษนะคะทุกคนวันนี้โฟกัสกรีดโฟกัสว่าตกใจมากเลยนะคะทุกคน
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ฮะ
พี่ฟิล์มฟาดออกมา แต่ก็ตกมาอยู่ที่ชั้นใช่ไหม
มันกระโดดไม่ได้
กระโดดไม่ได้หรอพี่ฟิล์ม
มาแล้วจ้ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรอะ
โดดได้แล้วพี่ฟิล์ม
ผมไม่ได้กระโดด
อยู่กระโดดไม่ได้เฉยนะครับตอนนี้
เอาของโฟกัสโดดได้
ไปครับ
มาแล้ว
ไปครับ
มาแล้วฟิล์มจ๋า
เกิดอะไรขึ้นกับพี่ฟิล์มนะครับ แสดงว่าพี่ฟิล์มโดนกำแพง no jump ไหมครับเมื่อกี้
ลา
โอ้
แน่ๆเลย
ยเฮ้
แล้วต้อง
ย
โอ้
ทำไงอะครับผม
ทำไงเนี่ยแพ้แล้วเนี่ยโอ้โห หน้าอ่อนให้เลย
เฮ้ย
พี่ฟิล์มต้องหาวิธีทำให้มันโดดได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ไม่นะพี่ฟิล์ม อุ้ย ไป
ตอนนี้พี่ฟิล์มกลับมาโหมดเดิมแล้วโฟกัสรออยู่ที่เส้นใจแล้วพี่ฟิล์ม ทำไงครับเนี่ย
เอ๊ะใครบอกนะว่าไม่มีวันตกหรอกเอ๊
โอ้พี่บอกอุตส่าห์อ่อยให้นะรอกันตอนนี้
โอเคครับเล่นเล่นเลยครับผมมันจะเสียเวลา
สาม
เรามาปิดคลิปกันเลยดีกว่า
ไม่น่าเลย
เย้นี่ขี่ผมไปหาพี่ฟิล์มดีกว่า
แล้วเราก็ถึงเส้นชัยแล้วนะฮึ
เอา นะจ๊ะ
นะฮึ
จ้าจ้า
ฮึฮึ
จ้าจ้า
ตอนนี้ไปหาพี่บีมันอยู่นะพี่บีอยู่ไหนไม่รู้
จะบ้าตาย
ตัวทารุมิติ
โอ้ห้ามกระโดดเฉย
พี่บีมเข้าประตูผิดนะโน
พี่
ไม่รู้จะพูด
จัม
ฟิล์ม
อะไรเลยตอนนี้
อยู่ไหนอะ
อยู่ข้างล่างไง
นี่ไงดูสิ
แกล้งพี่ฟิล์มนะ แล้วอย่างยากอะเอาสปริงอะ
อื
อ่ะ
ม
โอ้โหสุดแพ้โอเค
สำหรับใคร ชอบแบบนี้นะก็ลองมาเล่นกันดูนะครับ
ใช่ค่ะเรามาให้กับเพื่อนๆดูนะคะทุกคน
โอ้อารมณ์ดีพี่ฟิล์มน้องอารมณ์ดีเนี่ย
เออตอนแรกก็เงียบเลย เศร้าเลย
<laughs>
ตอนแรกอาจจะอ่อนให้พี่ฟิล์มนะเนี่ย
อ่ะสำหรับวันนี้
พวกเรานะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe
ให้พวกเราด้วยนะครับโอเค
ให้พวกเราด้วยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะพวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้าบ๊ายบา
ขอตัวไปเอาสปริงให้พี่ฟิล์มก่อนนะครับสวัสดี
ย
เออ
ครับ
โอ้
มันจะเศร้า
เดี๋ยวโฟกัสไปรอบนสปริงนะพี่เวม